สวัสดีครับผม วันนี้มา รีวิวส่งงานชุดกลางเดือนพฤษภาคมนะครับ ชุดนี้ที่จริงก็มี 13 กระบอกนะครับ แต่ 3 กระบอกเดินทางไปก่อนแล้วนะครับ ตอนนี้ก็เหลืออยู่ 10 นะครับ เดี๋ยวจะมารีวิวให้ชม ทีละตัว อย่างรวดเร็วนะครับ เพื่อกระชับเวลา มีของใครบ้างติดตามชมครับผม กระบอกแรกเป็นของคุณปีชานะครับ เป็นมือสอด รางปีเนียมปีกโรลเลอร์นะครับ มีแกะ กันลื่นตรงกระโจมมือด้วยนะครับ ชมท้ายครับผม กระบอกที่สองเป็นของคุณปีชาเหมือนเดิมนะครับ สั่งคู่กันครับสองกระบอก ลำที่สามนี่เป็นกำคอนะครับ รางปีเนียมปีกโรลเลอร์ 45 นะครับ ตัวนี้จะเล่นเป็นสีด้านนะครับ เป็นสีด้าน แกะคอกันลื่นครับผม ตัวนี้ยังไม่มีเจ้าของนะครับ สนใจก็โทรมาสอบถามได้ครับ ตัวนี้ ทำมาเผื่อครับ เผื่อใครรีบครับผม ลำที่สี่เป็นกำคอท้ายเรียบ ปีกโรลเลอร์ 55 นะครับ ของคุณสมหมายนะครับ ชมท้ายครับ ลำที่ห้าเป็นมือสอดประดู่ทั้งลำนะครับ ของคุณ ชื่อในไลน์ชื่อว่าโดนัทนะครับ ชมท้ายครับ ไม้ประดู่ชุดนี้ลายนะครับ เป็นปีกค้างคาวนะครับ 50ลำที่หกนี่เป็นของคุณแม็กน้อยนะครับ สั่งเข้ามาไม่รู้เป็นลำที่เท่าไหร่นะครับ 4 หรือ 5 ลำนี่แหละครับ ใช้ดีจึงบอกต่อครับผมขอบคุณมากๆครับ ชมท้ายครับ ตัวนี้เป็นปีก ค้างคาว 50 นะครับ ลำนี้เป็นของคุณไพวันนะครับ ลำนี้ก็ น่าจะเป็นลำที่3ที่4แล้วครับ ที่สั่งเข้ามา ใช้ดีจึงบอกต่อครับผม ชมท้ายครับ ไม้ตัวนี้ลายมากนะครับ ชุดนี้ เป็นปีกค้างคาว 45 นะครับ ลำที่8เป็นของคุณจิรศักดิ์นะครับ เป็นท้ายไม้มงคลรางประดู่นะครับ ปีกโรลเลอร์ 45 นะครับ ท้ายเล่นเป็นสีด้านนะครับ ตัวนี้ ไม้มงคล สีด้าน รางฝังทองเหลืองครับ จัดเต็มครับตัวนี้ ลำที่9เป็นของคุณประเสริฐนะครับ ลำนี้ก็สั่งเข้ามาเป็นลำที่2แล้วครับ อันนี้ก็ใช้ดีจึงบอกต่อเหมือนกันครับ ขอบคุณมากๆครับ ชมท้ายครับ แกะกระโจมมือกันลื่นนะครับตัวนี้ เป็นปีกโรลเลอร์50ครับ ลำที่10ลำสุดท้ายนะครับ เป็นของช่างติ๊ก กระบอกที่3นี่ก็ใช้ดีจึงบอกต่อนะครับ สั่งเข้ามาเป็นกระบอกที่3นะครับผม เป็นยกยิงนะครับ ปีกค้างคาว50ครับผมประดู่ทั้งลำ สำหรับคิวงานนะครับ ก็ตอนนี้ก็เริ่มบางลงแล้วนะครับ เดือนมิถุนายนนี้ก็ยังรับอยู่นะครับ เดือนมิถุนา คิวเดือนมิถุนายังว่างหลายตำแหน่งครับ ส่วนใครที่ยังไม่แน่ใจ ยังไม่กล้าสั่งก็ถ้าอยู่ใกล้ก็เข้ามาดูตัวงานได้นะครับ เพราะว่าชุดนี้จะแพ็คส่งพรุ่งนี้นะครับ วันนี้ยังพอเข้ามาดูตัวจริงได้ทันอยู่นะครับ ถ้าสั่งตอนนี้ก็เดือนมิถุนาครับ ยังพอมีที่ว่างอยู่นะครับ คลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ครับผม ขอบคุณครับผม